อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
แฟนบอลไทยได้รับข่าวดีอีกครั้ง สองสโมสรดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์และจิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ซิตี้จะยกทัพใหญ่มาเตะปรีซีซั่นณสนามราชมังคลากีฬาสถานในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ รายการดังกล่าวได้รับการยืนยันจัดโดยบริษัทโปรอีเวนต์จำกัดว่าทั้งสเปอร์และเลสเตอร์จะมาเก็บตัวปรีซีซั่นที่ไทยก่อนจะมีโปรแกรมลงสนามสองแมตช์ ยี่สิบสาม กรกฎาคมสเปอร์จะพบกับเลสเตอร์และ ยี่สิบหก กรกฎาคมเลสเตอร์จะพบกับทีมออลสตาร์ไทยลีก ที่ราชมังคลากีฬาสถาน ทั้งนี้จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ณ คิงพาวเวอร์มหานคร และจะมีผู้แทนของสองสโมสรคือ แกรี่แมบบัตและเอมิลเฮสกี สองอดีตแข้งดังมาร่วมงานด้วย อันหนึ่งนอกจากฟุตบอลรายการนี้แล้วคนไทยก็ยังจะได้รับชมเกมฟุตบอลถ้วยซุปเปอร์คัพของฝรั่งเศสหรือโตเฟ่เดชอปิยอง สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจะเป็นบอลชิงถ้วยก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ระหว่างแชมป์ลีกเอิงกับแชมป์เฟรนช์คัพซึ่งจะมีขึ้นในราชมังคลากีฬาสถานวันเสาร์ที่ ห้า สิงหาคมนี้โดยคาดว่าแน่นอนแล้วที่จะเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงมา ดีนสมิธผู้จัดการทีมเลสเตอร์ยอมรับสภาพลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายที่เหนือกว่าและคู่ควรกับการเอาชนะทีมของตน เลสเตอร์ตกที่นั่งลำบากในการลุ้นอยู่ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าหลังถูกลิเวอร์พูลบุกอัด สามศูนย์ ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ทำให้รั้งอันดับ สิบเก้า ของตารางตามเดิม ผมคิดว่าเราเริ่มต้นได้ดีมากๆเราเล่นในแดนของพวกเขาแต่โชคร้ายที่ประตูแรกของพวกเขาที่โยนบอลโด่งแล้วยิงได้เลย ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีพรสวรรค์ด้วยผู้เล่นที่เป็นนักกีฬาชั้นยอดทีมที่เหนือกว่าเป็นฝ่ายชนะเราเสียประตูอย่างน่าผิดหวังประตูที่สามมาจากลูกฟรีคิกก็น่าผิดหวังมาก เราเล่นกับทีมที่ดีมากๆที่สมควรชนะเราแพ้ให้กับทีมที่เหนือกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากซึ่งควรให้กำลังใจนักเตะ การพบกับลิเวอร์พูลทำให้เราเจองานยากแต่เราต้องเชื่อมั่นในตัวเองต่อไป เลสเตอร์ซิตี้ต้องการชัยชนะอย่างมากในช่วงท้ายของซีซั่นเนื่องจากต้องดิ้นรนหนีตกชั้นจากอันดับที่ สิบเก้า ของตารางแต่สุดท้ายถูกลิเวอร์พูลบุกมายิงถล่มคาบ้านทำให้ตอนนี้ทีมยังคงรั้งอันดับรองบ๊วยมี สามสิบ คะแนนห่างจากโซนปลอดภัย สอง แต้ม หลังจบเกมจอห์นนี่อีแวนกองหลังของทีมได้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความรู้สึกว่า ผมคิดว่าในช่วง ยี่สิบห้า นาทีแรกจนกระทั่งพวกเขาได้ประตูเราเล่นได้ดี ประตูแรกเราทำผิดพลาดและดันมาเสียประตูที่สองเร็วมันฆ่าคุณทันที เราจะรู้สึกอ่อนแอเมื่อคุณพ่ายแพ้มันบั่นทอนความมั่นใจของคุณ ผมคิดว่าแฟนบอลยอดเยี่ยมมากๆที่อยู่เคียงข้างเราในคืนนี้และแสดงเห็นถึงการสนับสนุนอย่างเต็มที่พวกเขาได้เห็นแล้วว่าเรากำลังทำงานหนักเราต้องสู้กับทีมที่แข็งแกร่งอย่างลิเวอร์พูลพวกเขาวิ่งตลอดหลังจากที่ได้ประตูเราไม่สามารถรับมือได้เลย สำหรับเลสเตอร์เหลือโปรแกรมอีกสองนัดที่จะพบกับสาลิกาดงนิวคาสเซิลและเปิดบ้านรับมือเวสต์แฮมยูไนเต็ดในเกมนัดสุดท้าย ซึ่งพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ ก็จะทำให้มีโอกาสตกชั้นทันที โรดี้มีอาการบาดเจ็บรบกวนจากเกมบุกชนะเอเวอร์ตัน สามศูนย์ แต่เป๊ป กวาร์ดิโอลายืนยันมิดฟิลด์รายนี้จะพร้อมสำหรับเกมสำคัญวันพุธนี้ เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนซิตี้ยืนยันโรดี้จะพร้อมในเกมรับมือเรอัลมาดริดบนศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบตัดเชือกนัดที่สองวันพุธนี้ หลังมิดฟิลด์วัย ยี่สิบหก ถูกถอดออกจากสนามในเกมบุกชนะเอเวอร์ตัน สามประตูต่อศูนย์เนื่องจากบาดเจ็บ ตามการรายงานจากมุนโดเดปอร์ติโวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา โรดี้ถูกถอดออกจากสนามช่วงนาทีที่ แปดสิบแปด โดยมีคาวิฟิลิปลงเล่นแทน โดยมิดฟิลด์วัย ยี่สิบหก เดินขยโยกขยเยกออกจากสนามท่ามกลางความกังวลใจของสาวกทีมเรือใบ เนื่องจากแมนซิตี้มีโปรแกรมสำคัญกับเรอัลมาดริดรออยู่ในวันพุธ อย่างไรก็ตามเป๊ป กวาร์ดิโอลายืนยันว่าปัญหาของโรดี้ ไม่ร้ายแรงอย่างที่หลายฝ่ายกังวล และมิดฟิลด์ชาวสเปนจะพร้อมสำหรับเกมรับมือกับทีมราชันชุดขาว เขาจะสบายดีในวันพุธ เมื่อเป๊ป กวาร์ดิโอลามั่นใจว่าโรดี้จะฟิตพร้อมสำหรับเกมนี้ นั่นทำให้เหลือเฉพาะนาธานอาเก้รายเดียวเท่านั้น ที่ยังต้องลุ้นว่าจะฟื้นตัวกลับมาทันเวลาหรือไม่ หลังอาเก้บาดเจ็บน่อง จากการพลาดลงเล่นเกมเยือนมาดริดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว